แต่อุบาสกนี้ให้เรากหาปณะหนึ่งเป็นครั้งแรกทีเดียวนี่ความโลภเกิดเลย ความอยากได้ ทรัพย์ของผู้อื่นเกิดนะ เหตุในเรื่องนี้จักมี ครั้นคิดแล้วจึงกล่าวว่า โดยกหาปณะหนึ่งเราจะไม่ให้ไม่ขาย อุบาสกกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงถือเอาสองกหาปณะ จงถือเอาสามกหาปณะ เขาก็บอกไม่ขายนะ ไม่ให้โดยทำนองนี้ พระสงฆ์จะให้กหาปณะเหล่านั้นแม้ทั้งหมด ก็บอกเลยว่าให้สิบสองกหาปณะ นะ บุรุษผู้นั้นก็สำคัญว่ากหาปณะแม้อื่นของอุบาสกนั้นยังมีอยู่อีก จึงกล่าวว่าเราไม่ให้ ครั้งนั้นอุบาสกนั้นจึงกล่าวกับบุรุษนั้นว่าท่านผู้เจริญ ถ้าเงินกหาปณะอย่างอื่นของเรายังมีอยู่ไซ เราก็พึงให้กหาปณะเหล่านั้นแก่ท่าน แต่ว่าอาหารนี้เราจะถือเอาเพื่อประโยชน์แก่ตนเองก็หาไม่ได้เลยเรานิมนต์พระผู้เป็นเจ้ารูปหนึ่งให้นั่งอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่ง กุศลจะมีแก่ท่านด้วย ต้องให้กุศลเขาด้วย ท่านจงให้ภัตตาหารนั้นแก่เราเถิดนะ ท่านไม่ใช่ ทำบุญธรรมดานะ ท่านทำบุญกับพระที่กำลังต้องการอาหารอยู่ และท่านก็ยังได้เงินอีกบุรุษนั้นพูดว่าท่านผู้เจริญท่านอย่างนั้นท่านจงเอาไปเถิด จงนำกหาปณะเหล่านั้นมา ได้ถือเอากหาปณะแล้วก็ให้ห่อภัตตาหารแก่อุบาสกอุบาสกก็ถือภัตตาหารเข้าไปหาพระเถระแล้วกล่าวว่า ขอพระคุณเจ้านำบาตรออกมาเถิดท่านขอรับพระเถระ นำบาตรออกมาเมื่ออุบาสกถวายภัตตาหารไปได้ครึ่งหนึ่งก็ปิดบาตรเสีย พอแล้ว นะให้ อุบาสกได้ บริโภคสักครึ่งหนึ่งอุบาสกกล่าวว่าอันนี้ศรัทธาเขาเต็มเปี่ยมนะ ภัตตาหารนี้มีส่วนเดียวเท่านั้น เฉพาะบุรุษ คนคนเดียวกระผมไม่อาจบริโภค จากส่วนเดียวนี้ภัตตาหารนี้กระผม เที่ยวหาได้มาก็เพื่อประโยชน์แก่ท่านเท่านั้นขอท่านจงรับภัตตาหารนั้นเพื่ออนุเคราะห์กับผม อนุเคราะห์จริงๆนะ เพราะว่าบุญจะได้ติดตามผมไปช่วยเกื้อกูลผมต่อไปถ้าท่านรับเนี่ยบุญมันจะเกิด พระเถระคิดว่า ต้องมีเหตุสมควร จึงรับมาฉันทั้งหมด อุบาสกก็ได้กรองน้ำดื่มด้วยเครื่องกรองน้ำแล้วถวาย ต่อจากนั้นพระเถระทำภัตตกิจเสร็จแล้วทั้งสองก็เดินไป ด้วยกัน พระเถระถามอุบาสกว่าเพราะเหตุไรท่านจึงไม่บริโภคอุบาสกก็เลยบอกเรื่องราว ในการไปทำงานของตนเพื่อจะไปถ่ายลูกสาวทั้งหมด พระเถระฟังความ เป็นไปนั้นแล้ว สลดใจนะ สังเวชใจ คิดว่า อุบาสกทำสิ่งที่ทำได้ยาก ก็เราบริโภคบิณฑบาตเห็นป่านนี้ควรเป็นผู้กตัญญู ต่ออุบาสกนี้คือรู้ คุณ มีศรัทธามีจาคะ มีเมตตาของคนของอุบาสกนี้ ระลึกแล้วต้องตอบแทนกตัญญูก็ต้องคู่กับกตเวทีนะกตัญญูแปลว่าจดจำความดีที่ผู้อื่นทำให้แก่เรา คือต้องมีอุปการะ ของคนอื่นทำให้แก่เราก่อน แล้วเรา จดจำได้แล้วเราก็จะกตเวที คือตอบแทนให้รู้ว่าเรายังจำได้อยู่ ปฏิละ เคารพยำเกรง ต่อทานของอุบาสกด้วยกตัญญูด้วย คิดในใจเลยนะว่า ต้องทำบิณฑบาตของอุบาสกนี้ให้มีผลมาก เราได้เสนาสนะอันเป็นสัปปายะ คือเหมาะสมทุกอย่างแล้ว เมื่อผิวหนังก็ดีเนื้อและเลือดก็ดี แม้จะแห้งไปในเสนาสนะนั้นก็ตามที ถ้ายังไม่บรรลุพระอรหันต์โดยนั่งขัดสมาธิอยู่นั่นแหละจักไม่ลุกขึ้นอันนี้เป็นการตั้งความเพียรอันสูงสุดนะยอมสละชีวิต พระเถระ ไปยังติสสะมหาวิหาร กระทำอาคันตุกะวัดคือระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้มาเยือนผู้จรมาแล้วก็เข้าไปยัง เสนาสนะที่ ตนได้ ลาดเครื่องลาดแล้วนั่งบนเครื่องล่างนั้นกำหนดมูลกรรมฐานของตนนั่นเองกรรมฐานของพระเถระก็ทำอยู่แล้ว พระเถระนั้นไม่อาจจะทำแม้สักว่าโอภาสแสงสว่างให้เกิดขึ้นในราตรีนั้น จำเดิมแต่วันรุ่งขึ้นจึงตัดความกังวลในการเที่ยว บิณฑบาตภิกษาจารเสีย ก็เห็นแจ้งกรรมฐานนั้นนั่นแหละทั้งอนุโลมและปฏิโลม ทั้ง คล้อยตามและทั้งย้อนกลับพระเถระเห็นแจ้งอยู่โดยอุบายนั้นได้บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาเป็นพระอรหันต์ชั้นสูงสุด ในอรุณที่เจ็ดปฏิบัติอยู่เจ็ดวันนะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็แล้วคิดว่าสรีระเมื่อยล้าเหลือเกิน ชีวิตของเราจะดำเนินไปได้นานไหมหนอ ครั้งนั้นพระเถระกำหนดได้แน่นอนว่าสรีระนั้น จะไม่ดำเนินไปอีกแล้วคือจะต้องปรินิพพานจึงถือบาตรและจีวรไปยังถ้ำกลางวิหาร ตีกลองให้ภิกษุสงฆ์ประชุมกัน พระสังฆเถระถามว่า ใครให้ภิกษุสงฆ์ประชุม พระเถระ ปิณฑปาติยะตอบว่าก็ผมเองขอรับ พระสังฆเถระถามว่าเพื่ออะไรท่านสัตบุรุษ พระเถระตอบว่ากรรมอื่นไม่มีดอกขอรับ แต่ว่าท่านผู้มีความสงสัยในมรรคหรือในผล ท่านผู้นั้นจงถามกับผมเถิด นะพระอรหันต์ก็มีวิมุตติญาณนะ ตรวจดูมรรคผลนิพพานกิเลสที่สิ้นไปของท่านได้ พระสังฆเถระถามว่าท่านสัตบุรุษภิกษุทั้งหลายเช่นท่านย่อมไม่กล่าวคุณที่ไม่มีอยู่จริง ความสงสัยในมรรคหรือผลนี้ไม่มีแก่พวกเราท่านก็เป็นอริยบุคคลแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดความสังเวชสลดใจแก่ท่านจึงได้ปรารภความเพียรเนี่ย ความสังเวชเป็นเหตุให้ปรารภความเพียร ท่านทำอะไรให้เป็นปัจจัยพระอรหันต์นี้จึงบังเกิดขึ้น พระสังฆเถระก็ถาม พระบิณฑปาติยะ ตอบว่าท่านขอรับ ในวันลิยวิถีในบ้านมหาคามนี้มีอุบาสกชื่อทารุภัณฑกะมหาติสสะ จำนองธิดา คือความจริงน่าจะเป็นจำนำนะ จำนำธิดาของตนไว้ภายนอกคือใน ตระกูลเศรษฐีอื่นแล้วเอาทรัพย์มาสิบสองกหาปณะซื้อแม่โคนมมาตัวหนึ่งเริ่มตั้งสลากพัดนมสดแก่พระสงฆ์ เขาคิดว่าเราจักไถ่ธิดาจึงทำการรับจ้างอยู่ในโรงหีบอ้อยถึงหกเดือน ได้ทรัพย์สิบสองกหาปณะแล้วจึงเดินไปบ้านของตนด้วยหวังใจว่าจักไถ่ธิดาเห็นกระผมในระหว่างทางในเวลาภิกษาจารย์ก็ได้ให้กหาปณะนั้นแม่ทั้งหมดแล้วถือเอาห่อภัตตาหารมาถวายกระผมทั้งหมด ไม่ได้เสียดาย เงินเลยนะกระผมฉันบิณฑบาตนั้นแล้วมาที่นี้ได้เสนาสนะอันเป็นสัปปายะคือเหมาะสมแล้วคิดว่าเราจะกระทำความยำเกรงต่อบิณฑบาตนั้น จึงได้ทำคุณวิเศษให้เกิดขึ้นขอรับ พุทธบริษัททั้งสี่ผู้ประชุมกันอยู่ที่นั้นก็ได้ให้สาธุการแก่พระเถระว่าสาธุสาธุ สาธุ ชื่อว่าผู้สามารถ เพื่อดำรงตามภาวะของตนไม่มีเลยคือที่รู้เรื่องแล้วจะใจเฉยๆไม่คิดอะไรไม่มีนะมีแต่เลื่อมใสปลื้มใจศรัทธาเกิดขึ้นอนุโมทนา ต่อพระเถระ ต่ออุบาสกนั้น พระเถระนั่งพูดอยู่ท่ามกลางสงฆ์กำลังพูดอยู่นั่นแหละอธิษฐานว่า กูดาคารคือเรือนมียอดที่จะเป็นที่ เผาศพพระสิริเผาศพพระเถระนั่นแหละ ว่ากูดาคารของเราจงเคลื่อนไปในเวลาที่พระทารุภัณฑกะมหาติสสะเอามือถูกต้องแล้วเท่านั้น นะไม่มีใครจะทำให้เคลื่อนไปได้หรอก ดังนี้แล้วปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุ ก็ขันนิพพานดับขันไปเลย ครั้งนั้นพระเจ้ากากะวันนะติสสะมหาราช ซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทรงสดับว่าพระเถระรูปหนึ่งปรินิพพาน เป็นเรื่องสำคัญนะพระอรหันต์ปรินิพพานจึงเสด็จมายังวัด มายังวิหารทำสักการะสัมมานะบูชาแล้วตรัสสั่งให้ ตระเตรียมกูดาคาร เรือนยอด สำหรับตั้งศพนะ แล้วยกพระเถระขึ้นใส่ในกูดาคารนั้นทรงดำริว่าเราจะไปที่เชิงตะกอนเดี๋ยวนี้ จึงทรงให้ยกกูดาคารก็ไม่อาจให้เคลื่อนที่ได้ พระราชาก็รับสั่งถามภิกษุสงฆ์ว่า ท่านผู้เจริญมีคำพูดอะไรที่พระเถระกล่าวไว้มีอยู่หรือไม่ ภิกษุทั้งหลายทูลเรื่องราวที่พระเถระกล่าวไว้ พระราชารับสั่งให้เรียกหาอุบาสกนั้นมาแล้วตรัสถามว่า หลังจากนี้ไปเจ็ดวันจากวันนี้เธอถวายห่อภัตตาหารแก่ภิกษุผู้ใดผู้ร่วมเดินทางมาหรือเปล่า อุบาสกกราบทูลว่าถวายพระเจ้าข้าข้าแต่สมมุติเทพพระราชาตรัสถามว่า เธอถวายทำนองไหน อุบาสกก็กราบทูลเรื่องทั้งหมด ลำดับนั้นพระราชาจึงส่ง ส่งอุบาสกนั้นไปที่ตั้งกูดาคารของพระเถระด้วยพระดำรัสว่าเธอจงไป จงรู้พระเถระนั้นว่าเป็นรูปนั้นหรือรูปอื่น อุบาสกก็ไป เลิกม่านขึ้นดูเห็นหน้าพระเถระ ก็จำได้ ก็เอามือทั้งสองทุบหัวใจ ไปยังสำนักพระราชากราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพเป็นพระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์จริงๆลำดับนั้นพระราชารับสั่งให้พระราชทานเครื่องประดับชุดใหญ่ แก่อุบาสกนั้น ก็คงเป็นเครื่องประดับ สำหรับ พระราชานั่นแหละตรัสกับอุบาสกผู้ประดับเสร็จแล้วว่าท่านมหาติสสะผู้พี่ชาย ท่านจงไปไหว้พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้ว จึงยกกุดาคารขึ้น อุบาสกรับพระดำรัสว่าขอรับใส่เกล้าข้าแต่สมุติเทพแล้วไปไหว้เท้าพระเถระ เอามือทั้งสองยกขึ้นทูลไว้เหนือกระหม่อมของตน ยกเท้าขึ้นนะทูลในเหนือกระหม่อมขณะนั้นเองกูดาคารก็ลอยไปทางอากาศ ประดิษฐานอยู่ข้างบนของเชิงตะกอน ในการนั้นเปลวไฟลุกขึ้นเองจากมุมแม้ทั้งสี่ของเชิงตะกอน ก็น่าจะเป็นเทวดาช่วยบันดาลให้ นี่ก็เป็นเรื่อง วิริยะสัมโพชฌงค์ของพระเถระซึ่งอาศัย ความกตัญญูในบิณฑบาต ความเคารพในบิณฑบาตและ ความ สลดใจที่ ได้ เห็นว่าบุคคล ผู้เสียสละบิณฑบาตนั้น มีความ เลื่อมใสในตัวท่านหรือในบุญก็ทำให้เขาได้รับผลอันสูงสุดคือทำทานของเขา ให้มีผล แก่ตัวท่านคือได้อรหัตผลเป็นทักขิไณยบุคคลอันเลิศ เพราะฉะนั้นความกตัญญู เป็นอุดมมงคลแก่ชีวิต กตัญญูก็มีสองแบบ กตัญญูในบุคคลผู้อุปการะแก่ตนก่อน เราจำได้และนึกได้ก็ตอบแทนเช่น มารดาบิดาอุปการะแก่บุตรก่อนบุตรก็ต้องจำได้และนึกได้ว่าเลือดเนื้อที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ชีวิตที่ได้มาจากพ่อแม่ เสียสละเมตตาให้เราก็ต้องตอบแทนท่านโดยอาศัย ชีวิตของเรานี่แหละตอบแทนท่านโดยการระลึกถึงคุณอยู่ ก็เข้าไปตอบแทนด้วยการกราบไหว้ นะทำความรับใช้ท่านหรือ ทำสังคหวัตถุสี่ตอบแทนมีการให้ทานวัตถุประพฤติ วาจาไพเราะที่เป็นที่รักประพฤติประโยชน์ต่อท่านร่วมสุขร่วมทุกข์สมานัตตตาต่อท่าน หรือปฏิบัติ หน้าที่ของบุตรเช่นเลี้ยงดูท่านตอบแทน ทำกิจของท่าน ทำตนสมควรแก่รับทรัพย์มรดก หรือว่าทำตนให้เป็นผู้สมควรแก่การดำรงวงศกุลและเมื่อท่าน มรณภาพไปก็ต้องทำบุญบูชาคุณท่านต่อไป อันนี้ ก็จะเป็น ความกตัญญูที่เจริญ แก่บุคคลหรือว่ามีแก่บุคคลอีกอันหนึ่งก็กตัญญูในบุญ บุญนี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากตัญญูที่สุดเพราะว่า อุปการะแก่เราเราจะรู้หรือไม่รู้เขาก็อุปการะ บุญก็มีทานศีลภาวนาเป็นหลักสามอย่างแต่ก็จำแนกออกไป ทานก็จำแนกไปได้อีกสามอย่างศีลก็ไปอีกสามอย่างภาวนาก็สามอย่าง รวมเป็นเก้า อย่างที่สิบก็สำคัญมากก็คือปัญญาทิฏฐุชุกรรมเห็นความจริงของกรรมของผลกรรมว่าใครทำก็ย่อมได้การจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาต้องประกอบด้วยปัญญาจึงจะมีผลมาก คืออย่างน้อยที่สุดก็มีปัญญาเห็นว่ากรรม มีจริงผลของกรรมมีจริงใครทำก็ได้รับแก่ตัวคนนั้นจริงหรือจะเป็นวิปัสสนาปัญญาเห็นว่า ชีวิตของเรานี่มีแต่ความไม่เที่ยงแก่เจ็บตาย สิ่งของที่เราจะเอาไปให้ ก็สิ่งไม่เที่ยงนั่นเอง จะเป็นข้าวน้ำผ้ายาน มันก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้วต้องดับต้องเสียหายไป ผู้มารับทานก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ประชุมสิ่งที่ไม่เที่ยง ทั้งผู้รับทั้งผู้ให้ทั้งวัตถุทานทำให้เกิดบุญขึ้นมา เมื่อปัญญาเห็นอย่างนี้ก็จะกำจัดโลภโกรธหลงได้มาก อันนี้ก็เป็น อานิสงส์ของบุญที่ทำด้วยปัญญา ปัญญานั่นแหละก็จะทำให้เห็นคุณ ประโยชน์สุข ที่จะได้รับในการทำบุญก็จะมีการกตัญญูบุญกตเวทีต่อบุญอย่างเช่นพระเถระ ก็กตัญญูบุญนะว่าเรา จักเจริญศีลสมาธิปัญญาให้บริสุทธิ์ ก็จะได้บรรลุผลสูงสุดของบุญคืออรหัตผลทำให้ ทานของ อุบาสกมีผลมาก การแสดงธรรมก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ กตัญญูในผู้มีอุปการะคุณตอบแทนให้เหมาะสมด้วยบุญของท่านและกตัญญูในบุญที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มีสิบประการกระทำชีวิตให้เป็นที่ผลิตของบุญ ของกุศลก็จะได้ประโยชน์แก่ตนและโลกตลอดกาลนาน ขอให้บุญของท่านจงเป็นเหตุปัจจัย ให้สวรรค์สมบัติ มนุษย์สมบัตินิพพานสมบัติ ได้ ถึงแก่ท่านโดยพลันทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉะนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ ก็อิทธผลทั้งหลายที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโดปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อันตรายอย่ามีแก่ท่านท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห อนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคารมุตตมังการให้ทานหนึ่ง การประพฤติกุศลกรรมบทสิบหนึ่งการสงเคราะห์ญาติหนึ่ง กรรมทั้งหลายที่ไม่มีโทษคือการรักษาอุโบสถศีลเป็นต้นหนึ่งข้อประพฤติเหล่านี้เป็นอุดมมงคล คือเป็นเหตุแห่งการเจริญประโยชน์ของชีวิตอันสูงสุดภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งปวงของพระธรรมทั้งปวงของพระอริยสงฆ์ทั้งปวง ขอความสุขจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อดังนี้เทอญ
สาธุสาธุสาธุ